คุณผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางแล้วก็เทพองค์พลักษ์ประจำตัวคุณนะคะนึกถึงปัญหาสิ่งที่คุณกังวลใจอยู่ในใจหนึ่งข้ออธิษฐานแล้วคุณผ่านดูคลิปนี้และชมคลิปนี้จนจบพี่หมอจะให้พลังงานนี้ส่งผลถึงคุณในเร็ววันนะคะมาดูกันเลยแล้วก็ก่อนรับชมคลิปนี้พี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆนะคะจะเปิดให้3ใบนะคะมาดูกันเลยปัญหาที่คุณเจออยู่เนี่ยจะมีหนทางในการแก้ไขปัญหาและจะผ่านไปได้ไหมนะคะมาดูกันค่ะพี่หมอจะเปิดให้3ใบเลยนะว้าวหลักๆเรื่องการเงินใช่ไหมคุณรอเงินก้อนใหญ่อยู่จะได้เข้ามาจะได้ปลดหนี้ปลดสินดูสิค่าใช้จ่ายเยอะมากๆนะคะเงินก้อนใหญ่หรือจะเงินก้อนเล็กจะมีเข้ามาเห็นไหมได้ไพ่เหรียญ2เหรียญแล้วก็ไพ่6ถ้วยหมายความว่าทั้งปัญหาเรื่องการเงินทั้งปัญหาเรื่องความรักก็แล้วแต่คุณจะผ่านไปได้ถ้ามีปัญหากับแฟนไพ่6ถ้วยขึ้นมาแปลว่าจะได้ปรับความเข้าใจกันใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานจะแก้ไขได้มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะมีโชคลาภจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามารอเงินจะได้เงินและก็ได้ปลดหนี้พลังงานตรงไหมที่กังวลใจอยู่ถ้าตรงพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ให้ปลดหนี้ให้การงานมีเรื่องดีๆเข้ามานะคะและขอให้คุณโชคดีและสำเร็จค่ะ